ทีมเยียวยาจิตใจหรือ MCAT จากสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามลงพื้นที่บ้านขวาวทุ่งตำบลพานแอ่นอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามเพื่อที่จะรับฟังและก็ให้คำแนะนำชาวบ้านหลังมีผู้ก่อเหตุยิงปืนในโรงเรียนแล้วก็จับครูเป็นตัวประกันจนสร้างความแตกตื่นให้กับครูนักเรียนแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียง ขณะที่ผู้บริหารโรงเรียนประกาศปิดเรียนชั่วคราว1วันค่ะเนื่องจากว่าครูและนักเรียนกว่า170คนยังคงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับมอบหมายให้คณะครูลงพื้นที่ติดตามดูแลสภาพจิตใจนักเรียนที่ยังคงหวาดกลัวหรือตื่นตระหนกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ ส่วนเรื่องความปลอดภัยภายในโรงเรียนนั้นจะมีตำรวจเข้ามาดูแลความปลอดภัยและตัวแทนชาวบ้านจาก5หมู่บ้านจะสลับสับเปลี่ยนเข้ามาเข้าเวรเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยแทนครูเวรที่ถูกยกเลิกไปค่ะ
ก็กำลังประชุมร่วมเพิ่นให้ผู้ใหญ่บ้านประชุมร่วมกับกรรมการ ศึกษาที่อาทิตย์ว่างนั่นเองบัดนี้เพิ่นกำลังสิว่าจัดเวรยามเข้า เวร
อ๋อหลังจากที่ว่าไม่มีครูเวรนั่นน่ะเนาะ
จ้าที่ยกเลิกครูเวรบัดนี้ก็ประชุมกันแล้วทางนายกอบตเพิ่นก็สิประชุมผู้นำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันมี5หมู่บ้านที่มาของโรงเรียนนี่ก็สิให้ผู้นำทุกหมู่มารวมกันก็สิจัดเวรกันให้แวะมาเบิ่ง
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัยได้แจ้งข้อหาบุกรุกสถานที่ราชการพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตขณะที่ความผิดเกี่ยวกับเรื่องชีวิตและก็ร่างกายต้องทำการสอบสวนอีกครั้งว่ามีเจตนาแบบใดตำรวจจึงจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาได้ อย่างไรก็ตามนะคะตำรวจได้นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อศาลจังหวัดมหาสารคามตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นวันนี้ค่ะ สำหรับคดีดังกล่าวผู้ก่อเหตุนั้นได้เข้าไปในโรงเรียนเพื่อพูดคุยแล้วก็ปรับความเข้าใจกับภรรยาซึ่งเป็นครูในโรงเรียนนี้เมื่อช่วงเวลาเที่ยงวันนี้ค่ะแต่ว่าเกิดปากเสียงกันทำให้ผู้ก่อเหตุนั้นใช้อาวุธปืนขนาด.38ที่พกติดตัวมายิงขึ้นฟ้า2นัดแล้วก็จับภรรยาเป็นตัวประกันกระทั่งตำรวจมาถึงนะคะจึงได้เริ่มเจรจาจนยอมปล่อยตัวภรรยาและผ่านไปกว่า5ชั่วโมงผู้ก่อเหตุจึงยอมมอบตัวค่ะ